นี่ครับวันนี้เดี๋ยวช่างจะพามาเปลี่ยน ซีลปั๊มน้ำสปาร์ค135นี่นะครับ น้ำมันลงห้องเครื่อง ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมาย นี่อันนี้ก็จะเป็น เสื้อ ในเสื้อของ หม้อน้ำ ก็เสื้อ นี่ ใหม่ๆ เสื้อปั๊มน้ำแล้วก็ โอลิงฝาปั๊มน้ำ ตัวนา อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอง เครื่อง ซุ้มตัวนา
อันนี้ไอ้เซ่
บาท
อันนี้ไอ้เซ่สปรัมเนี่ย
ลูกปืน เฟืองปั๊มน้ำ ซีลปั๊มน้ำ โอลิง เสื้อ อุปกรณ์ปั๊มน้ำ ดับแรกเอาจาระบี ป้ายข้าง จาระบีป้ายข้างไป ลูกปืน ตัวข้างใน ใส่จาระบีไปหน่อย เอาที่ใส่จาระบีเข้าไปข้างใน ค้อนเคาะ เอามือกดไว้ข้างหนึ่ง เคาะเบาๆนะ ตอกต่อให้มันรอบ ค่อยๆไม่ต้องรีบตีไปเรื่อยๆฟังเสียงถ้ามันดังแป๊ะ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  น้ำเข้าสุดละ
បាននឹងរៀប
นี่ซีลปั๊มน้ำ
រងឲ្យមិញឯង
ซีลปั๊มน้ำมันจะมีสองข้าง
ឡាស់មើលផែនទៅ
ข้างฝั่งนี้
ចូលផែនទៅ
กับข้างฝั่งนี้ นี่เรา จระบีใส่ไปหน่อยหนึ่งก่อน
រ មកណា ចូលលុបនំនងវិញ
ไปข้างใน ป้าย ข้างใน
លេយ៉ាងណាក្រក
ป้ายข้าง
មក មានតាគេក្រកធ្វើស៊ីថែមតែมันទៅឆ្លោះភ្លឺមកដេញរឿងទៅបាត់
ไปแค่พอเปื้อน
តែថោ នេះរឿងយ៉ាងណាក៏មកចូលសាកមកចូលកំភ្លឺមកនៅរឿង
แกน พัดลม เอาฝั่งซีลฝั่งนี้นะ
វា ទៅ ឡងបើ
ฝั่งนี้เป็นฝั่งน้ำมันเครื่องฝั่งนี้เป็นฝั่งน้ำ
មិនទៅមេគី
นี่ใส่ไป
ទៀត ទៀត
ให้สุด
ណែម្នេះម្នេះសើន
ต้นหน้าตา
ไอ้ยาพงกี
เล็กโม
ម្នេះ
นี่ใส่ไปพร้อมกัน
ឡាយអានោះ
อย่าไปใส่ซีลก่อนเดี๋ยวมันจะแตกนี่
តែ ពីថៃ
กลัวสปริงมันหนีบเวลาเราดันตัวนี้เข้าไปมันหนีบ
ពី ថៃ
นี่มันจะออก
គួរពីអេ
ใส่ไปพร้อมกันเคาะ ตอก มันจะอยู่พอดีกับซีลพอดีเลย ตอกไปให้สุด ขอบมัน ตอกซีลให้มันเสมอขอบ ขอบมันจะอยู่ตรงนี้ ตอกเสมอขอบ มันจะเข้าไป ลึกอยู่ประมาณ มิลกว่าๆ โอเค ใส่แกนใบพัดใส่ไป โอเคหมุนดูเนี่ยตรงนี้มันจะมีเดือยล็อก มันจะมีปิ้นล็อก
โอ้โมไม่ บอมมาใส่นี่ก็ได้
เราจะใส่ปิ้นล็อก
นี่รอเอง
ใส่แป้นตัวนี้กัน โอเคใส่ไป บาเกนไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะมันแค่กันเฉยๆใส่ไป ตัวล็อกแกน ใบพัด ใส่ไปตรงๆแล้วมันจะมีบ่าดัน เข้านี่ดันขึ้น กดลงมานี้ ยกออก ใส่ไป ดันขึ้นหมุน โอเคมันจะอยู่ลักษณะนี้แล้วมันก็จะล็อก แต่ก่อนจะใส่เราลืมใส่ จาระบีอาจจาระบีไปหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ใส่ไปหน่อยหนึ่ง ตรงนี้แกนนี้มันจะไปอยู่กับเฟืองเราลิ้น ใส่รูมันจะใหญ่ต่างกันรูใหญ่กับรูเล็ก ใส่รูใหญ่ ดันขึ้นเขาล็อกน็อต2ตัว เบอร์8ขันน็อตไป
โมก็เป็นเงินเลย
ใส่โอลิง
โอ้เหมือนโมคนสุดท้าย
ใส่รอบ ไปประกอบกัน
มีกี่แหลกนะ
ใส่น็อตจันไฟ นี่เหล็กนะเหล็กสันรองดิ้ง
มีเอ้กุ้ม
นี่เดี๋ยวป้ายกาวดำหน่อย ป้ายกาวดำในเครื่องเลย
ជាងញ៉ាំតែទីអូខ្ញុំភ័យបាតតែទីពីណាណាយកស៊ីម
ขันให้แน่น
เลยแสดงตังหมูตั้งละ อามันที่ติงรู้ เขียนแบบตัง
ทากาวดำ ฝา เลย ราเบิกเพลงจีนับนั่น ตัวหน้าตัวหน้า กาวรอบ โอลิงใส่โอลิงเรียบร้อย อัดไปเลย ใช้ยกคลิกตรงนี้ มันมีเดือย แล้วตัวนี้ หมุนเดือยใบพัดนี่เอามือหมุนใบพัดให้มันตรง กับเดือยแล้วก็ยัด